พี่ฝนฝนคะ หนูเป็นประจำเดือน แต่ทุกครั้งที่เป็นเนี่ยคือปวดท้องมาก ปวดจนจะเป็นลมเลยนะคะ กินยาพอนสแตนก็ไม่หาย ประคบถุงน้ำร้อนก็ไม่ดีขึ้น กินน้ำอุ่นก็ไม่หาย หนูอยากรู้สาเหตุว่ามันเกิดจากอะไรอะคะ เพราะมาแต่ละรอบเนี่ยหนูทรมานสุดๆเลยสำหรับสาวๆที่ยังไม่เป็นเมนและอยากเป็นเมนทั้งหลายฟังเคสนี้เอาไว้ให้ดีนะจ๊ะ บางคนเป็นแล้วมีอาการแบบนี้เลยนะคะ วิธีแก้ของหนูนะคะ อันดับแรก ฉีดยาคุมฝังยาคุมช่วยได้นะคะ อันดับที่ 2 ลดการกินเนื้อสัตว์ เนื้อแดง นม ไข่ ให้กินน้ำเต้าหู้ ให้กินน้ำขิง กินทุกวันไปเลยค่ะ เพื่อบำรุงร่างกายนะคะ แล้วกินอาหารที่เรียกว่า plant-based คือกินแต่ผัก แต่ไม่ใช่เจนะคะ ถ้าไม่รู้วิธีการกิน plant-based ว่ากินยังไงให้ซื้อหนังสือเล่มนี้ หนังสือเล่มนี้นะคะ สอนการกินผักแบบอร่อยค่ะ ถ้าเราลดการกินเนื้อสัตว์ได้เนี่ย ก็จะลดอาการปวดท้องได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่รู้ว่ากินผักยังไงให้อร่อยนะคะ ซื้อหนังสือเล่มนี้ไปอ่านค่ะ อ้อแล้วใครที่อยากผอมสุขภาพดี 100% นะคะ หนังสือของคุณหมอแบงค์นะคะ พี่ฝนเนี่ยอ่านแล้วก็กินตามหนังสือเล่มนี้อยู่นะคะ ไม่ได้รู้จักคุณหมอแบงค์นะคะ แต่แค่บอกว่าหนังสือของคุณหมอเนี่ยเข้าใจง่ายแล้วก็ทำตามได้จริงนะคะ แล้วก็กินผักอย่างมีความสุขนะ ก็จะทำให้อาการปวดท้องตอนที่เราเป็นเมนดีขึ้นนะคะ พี่ฝนฝนคะ ถ้าเรามีพสพกับแฟนแบบใส่ถุงนะคะ แต่ไม่ได้กินยาคุมป้องกันอะไรเลยอะค่ะ ที่หนูไม่อยากกินยาคุมเพราะว่าหนูกลัวแพ้อะค่ะ หนูควรทำยังไงดีคะ แต่ทุกอย่างก็ปกติหมดเลยนะคะ หนูซื้อที่ตรวจกับแฟนมาตรวจทุกเดือนเลยอะค่ะ ถ้าเราไม่กินยาคุมก็ได้นะคะ เพราะว่าการคุมกำเนิดที่ดีที่สุดคือถุงค่ะ ถ้าถุงไม่รั่วปลอดภัย 99% และที่ว่าเราซื้อที่ตรวจการตั้งครรภ์มาเนี่ย เราตรวจยังไงคะ เราจะตรวจได้ก็ต่อเมื่อมีพสพไปแล้ว 14 วันนะคะ ถึงจะตรวจการตั้งครรภ์ได้นะจ๊ะ สวัสดีค่ะพี่ฝนฝนคือหนูมีพสพกับแฟนเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา แฟนไม่ได้ป้องกันเลยนะคะ แต่ปล่อยข้างนอกค่ะ แล้วหนูก็ซื้อยาคุมฉุกเฉินมากินหลังจากมีพสพนะคะ พอตื่นเช้าขึ้นมาน้ำลายไหลออกมาเลยค่ะ แล้วก็เวียนหัวนิดหน่อย มีอาการจะเลอแต่เลอไม่ออก แล้วก็มีความกังวลค่อนข้างสูงนะคะ แบบนี้คืออาการกังวลเครียดปนด้วยใช่ไหมคะ พี่ก็ไม่รู้นะคะ เพราะพี่ไม่ใช่หมอค่ะ แต่ที่รู้ๆก็คือถ้าเรากินยาคุมฉุกเฉินไปแล้วก็ต้องรอ 7 วันนะจ๊ะ ถ้า 7 วันประจำเดือนมาก็ไม่ท้อง แล้วถ้าประจำเดือนไม่มาหนูจะท้องเหรอคะ รอ 14 วันค่ะ 14 วัน เราจะตรวจได้ก็ต่อเมื่อมีพสพไปแล้ว 14 วันนะคะ เดี๋ยวไปหาสาเหตุก่อนนะ ทำไมคนเรานอนตื่นมาต้องน้ำลายยืด อ้าปากอะ เอาให้นอนตะแคงน้ำลายไหลๆคงอย่างนั้นละมั้ง พี่ฝนฝนคะ หนูกินยาสตรีมา 2 เดือนแล้วค่ะ แต่ว่าปจดหนูเนี่ยไม่มาสักเดือนเลยค่ะ ช่วงนี้หนูเครียดด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกาย ช่วงนี้ตัวหนูใหญ่มากเลยค่ะ ผิวพรรณก็ไม่ค่อยดี สิวก็เยอะเต็มหน้าไปหมดเลย หนูจะทำยังไงดีคะ ยาสตรีเนี่ยไม่ได้กินวันนี้แล้วพรุ่งนี้เมนจะมานะคะ หลายๆคนเนี่ยเข้าใจผิดนะคะ ชอบเมนไม่มาแล้วไปกินยาสตรีเราต้องแยกกันก่อนนะคะ ข้อดีของยาสตรีเนี่ยคือมีไว้บำรุงร่างกายสำหรับผู้หญิงนะคะ ส่วนยาที่กินแล้วเมนจะมาคือยาฮอร์โมนค่ะ มีหลายยี่ห้อนะคะ มีทั้งนอก้าพีมานูเอ็นนะคะ ไปซื้อได้ที่ร้านขายยาและถามเภสัชนะว่ากินยังไงนะคะ กินไป 7 วันเมนเราก็จะมา เพราะฉะนั้นแยกกันนะคะ บำรุงร่างกายกินยาสตรี ถ้าอยากให้เมนมากินยาปรับฮอร์โมนนะคะ ซื้อที่ร้านขายยาและถามเภสัชก่อนกินนะคะ พี่ฝนฝนคะประจำเดือนหนูมา2รอบต่อเดือนแบบนี้ปกติไหมคะ พอดีเป็นแบบนี้มา 2-3 เดือนแล้วอะค่ะ มาตอนต้นเดือนแล้วก็ตอนสิ้นเดือนเลย รอบเดือนของผู้หญิงเนี่ยจะอยู่ที่ 21-35 วันนะคะ เพราะฉะนั้นเมนมา2ครั้งต่อเดือนเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่มันจะไม่เป็นแบบนี้ทุกเดือนนะคะ นานๆมันจะเป็นสักทีนะคะ ปีหนึ่งเป็นสัก 2-3 ครั้งนะคะ แต่ในกรณีของเราเนี่ยเป็น 3 เดือนติดต่อกันมาแล้วเนี่ย ก็แนะนำว่าอาจจะต้องกินยาคุมนะ เพื่อปรับฮอร์โมนนะคะ ไม่ให้เมนมามากจนเกินไปนะคะ ยาปรับฮอร์โมนหรือยาคุมก็ซื้อได้ที่ร้านขายยานะคะ พี่ฝนฝนคะช่องคลอดของหนูมีกลิ่นแรงมาก แรงถึงขั้นแบบว่าคือมือไปโดนกลิ่นติดมือเน่าขึ้นมาเลยค่ะ ซื้อยาสอดมาใช้ก็ไม่หายนะคะ แต่ไม่ได้ระคายเคืองอะไรเลยนะคะ มันมีแต่กลิ่นที่แรงอะค่ะ แรงแบบว่าไม่กล้าเดินผ่านใครเลยค่ะ ยังไม่มีกลิ่นขนาดนั้นนะคะ คือหนูล้างด้วยน้ำเปล่าล้างด้วยผลิตภัณฑ์ล้างจิมิก็ยังมีกลิ่นติดอยู่เลยค่ะ มันเกิดจากอะไรอะคะ เวลาจะมีพสพกับแฟนก็ไม่ค่อยอยากจะมีค่ะ เพราะว่ากลิ่นมันเน่าเหลือเกินค่ะ โอ้ถ้าถึงขั้นยาสอดก็ไม่หายใช้ผลิตภัณฑ์ล้างจิมิก็ไม่หายเนี่ยอันนี้ต้องปรึกษาหมอสูแล้วนะคะ ไม่ควรไปซื้อยาสอดมาใช้เองนะจ๊ะ ไปปรึกษาหมอสูดูซิว่าเราเป็นโรคติดต่อทางพสพอะไรหรือเปล่านะ เพราะว่ามันมีกลิ่นแรงขนาดนี้เนี่ยมันน่าจะมีปัญหาที่ช่องคลอดนะคะ หมอสูช่วยเราได้นะคะ